เสียใจมากนะครับที่วันนี้ ทางอบต.บ้านช้างได้เสียบุคลากรสำคัญไปหนึ่งคนก็คือพี่อำนวยฤทธิเดชนะครับ ได้เสียชีวิตลงเมื่อคืนนี้ นะครับ ซึ่งเป็นเลขานายกอบต.บ้านช้าง ของกระผมเองนะครับ ซึ่งก็ได้รับ ติดเชื้อ โควิดมา 26 วัน นะครับ ท่านร่างกาย มีโรคประจำตัวโรคความดันนะครับ ก็ติดเชื้อจาก บุตรสาวซึ่งไปทำงานที่โรงงานเถ้าแก่น้อยนะครับ ซึ่งเป็นไปประกอบอาชีพนะครับ ก็ไม่ทราบว่าติดเชื้อมาสู่ครอบครัวนะครับ ส่วนในครอบครัวก็รักษาหายหมดแล้วนะครับ ก็มีได้คุณแม่ตัวน้องผู้ติดเชื้อมาแล้วก็ ลูกชายนะครับตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ น้องเขยน้องสาวอีกคนหนึ่ง นะครับ ก็ฝากในเรื่องการช่วยดูแลตัวเองกันนะครับ ในเรื่อง เชื้อเนี่ยมันเราไม่เห็นจริง ๆ แล้วเราเอาเข้ามา สู่ตัวเราครอบครัวนะครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงทุกๆคน นะครับให้ระมัดระวังตัวกันนะครับ ช่วงนี้ตามมาตรการรัฐบาลก็ให้เข้มงวดมีวินัยกับตัวเองกัน นะครับ รักษาชีวิต รักใคร ยังไงก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ ไม่ไป สร้างเรียกว่าความใกล้ชิดกันเกินไป นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่อำนวยฤทธิเดช ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ได้ทำการฌาปนกิจเลยที่ วัดศรีสำราญนะครับ ช่วงบ่ายโมงนี้ครับ ซึ่งนายอำเภอ พี่น้องมาเป็นประธานนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับทาง เจ้าอาวาสวัดศรีสำราญนะครับ ซึ่งได้ดูแลอย่างดีในเรื่องสถานที่ ตามมาตรการ ป้องกัน โรคของรัฐบาลนะครับ และระบบสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับ ฝากในเรื่องครับ วัคซีนถ้าเจออะไรก็ฉีดไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาอย่าเพิ่งเลือกนะครับ ตอนนี้ มีภูมิคุ้มกันไว้บ้าง ตามสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆมา ดูกันทีหลังอีกทีนะครับ ให้เรารอดตรงนี้กันไปก่อนครับ